คุณเคยเจอคนแบบนี้ไหมที่ไม่ว่าเขาจะพูดอะไรออกไป คนก็เงียบ สั่งอะไรไป คนก็ทำแบบขอไปที หลายคนนั้นพยายามเป็นผู้นำด้วยเสียงที่มันดัง ด้วยคำสั่งที่มันหนักที่มันกระแทก ด้วยตำแหน่งที่สูงกว่า แต่ลืมไปว่าคนเรานั้นไม่เคยตามใคร ไม่เคยให้ใจใครด้วยความกลัว แต่คนตามเพราะว่าเรารู้สึกเคารพ แต่ถ้าเกิดคุณเจอคนที่เป็นผู้นำที่ดี มีหัวหน้าที่ดี แค่พูดอะไรออกไปเบาๆ ไม่ต้องพูดเสียงดัง คนก็รีบอยากจะช่วย อยากจะทำมันให้สำเร็จ ทำไม่ใช่เพราะกลัว แต่เพราะเขาเชื่อใจ เพราะเขาไว้ใจ ลองนึกภาพดูครับ ถ้าครอบครัว องค์กร สังคม ประเทศ มีคนเหล่านี้อยู่มากๆ มันจะดีขนาดไหน และนี่คือ 17 สิ่งที่จะทำให้คุณเป็นผู้นำที่คนรัก คนไว้ใจ คนเชื่อใจในตัวคุณ 1. จงปกป้องทีมเสมอ จงอยู่ข้างเขาแม้ในวันที่ไม่มีใครเห็น เพราะผู้นำที่ดีจะไม่ปล่อยให้ทีมให้ลูกน้องต้องรับผิดแทนตัวเอง ไม่ปล่อยให้เขาต้องเดียวดายโดยเด็ดขาด 2. ขอโทษเมื่อทำผิดโดยที่ไม่แก้ตัว จงขอโทษแบบจริงใจ ไม่ต้องต่อท้ายด้วยคำว่าแต่ เพราะคำขอโทษที่จริงใจไม่ต้องมีข้ออ้าง มันทำให้คนเข้าถึงแล้วก็ยอมรับคุณมากขึ้น 3. พูดความจริง บอกทั้งเรื่องดี เรื่องที่มันยาก เรื่องที่ทำผิดพลาด ทั้งทีมก็จะเชื่อใจคุณ เพราะคุณนั้นจริงใจกับเขา 4. ยอมรับความผิดพลาดของตัวเอง รับผิดก่อนที่ใครจะต้องมาชี้ ผู้นำที่กล้ายอมรับก็จะได้รับความเคารพกลับมา 5. สม่ำเสมอ ยืนหยัดหนักแน่นในคุณค่าของตัวเอง อย่าไปเปลี่ยนหลักการเพราะแรงกดดัน คนจะยิ่งเชื่อใจคุณ ถ้าเกิดคุณหนักแน่น คุณมั่นคง 6. จงรักษาความลับ สิ่งที่ใครบางคนนั้นบอกคุณด้วยความไว้ใจ ด้วยความเชื่อใจ อย่าเอาไปเล่าให้คนอื่นฟัง อย่าทำลายความไว้ใจ พื้นที่ปลอดภัยที่เขามีกับคุณโดยเด็ดขาด 7. มีความยืดหยุ่นและตัดสินใจให้ถูกกับสถานการณ์ คุณควรรู้ว่าเมื่อไหร่ควรให้ความสำคัญกับคน ให้ความสำคัญกับระบบ หรือแม้แต่กระทั่งกระบวนการ การตัดสินใจที่ดีและมีความยืดหยุ่น จะทำให้คุณได้รับความเชื่อใจและความเคารพครับ 8. ปกป้องเวลาของทีมคุณให้ดี อย่าปล่อยให้เวลาของทีมคุณนั้นถูกใช้ไปกับสิ่งที่มันไม่สำคัญ สิ่งที่มันไม่มีประโยชน์โดยเด็ดขาด 9. ถามก่อนที่จะบอก คุณสามารถนำเขาด้วยความเข้าใจ ทำให้เขาได้คิดเอง ใช้คำถามเพื่อให้เขาได้เกิดการตระหนักรู้ การหาคำตอบเกิดการพัฒนามากขึ้น มันทำให้เขาได้แสดงไอเดียออกมาผ่านคำถามของคุณ 10. เปิดรับมุมมองที่แตกต่าง บางครั้งคุณอาจจะไม่เห็นด้วยกับเขาก็ได้ แต่ขอให้เปิดใจรับฟัง เพราะความต่างมันทำให้คุณมีทีมที่แข็งแรง มีไอเดียใหม่ๆมากขึ้น 11. แบ่งอำนาจ กระจายอำนาจให้คนอื่นได้ออกมาเป็นผู้นำบ้าง คุณนั้นไม่จำเป็นต้องควบคุมไปซะทุกอย่าง 12. มีความนิ่ง มีความสงบเมื่อคุณเจอแรงกดดัน เพราะผู้นำคือเสาหลัก คุณได้รับความไว้วางใจ ความเชื่อใจ คุณไม่จำเป็นต้องกระจายความเครียดความกลัวนั้นไปให้กับทีม เพราะมันยิ่งทำให้ทีมนั้นเกิดความกังวล เกิดความระส่ำระสายมากขึ้น 13. เป็นคนที่รักษาคำพูด ถ้าพูดว่าจะทำสิ่งไหน บอกว่าจะทำอะไร คุณก็ต้องทำ เพราะความเชื่อใจ ความไว้ใจคือสิ่งที่สำคัญมาก 14. ไม่ละเลยกับชัยชนะเล็กๆที่เกิดขึ้นในทีม เรื่องเล็กๆมันก็มีความหมาย มันคือกำลังใจที่จะพาให้ทีมไปต่อได้ มันทำให้บรรยากาศภายในทีมนั้นดีขึ้น 15. ฟังเพื่อเข้าใจ ไม่ใช่ฟังเพื่อรอพูดหรือถกเถียง จงฟังใคร ฟังให้จบ ฟังก่อนที่จะพูด เพราะคุณจะได้รับรู้ความเข้าใจความต้องการที่แท้จริงภายในทีม 16. ให้เครดิตกับทีมเสมอ จงชื่นชม ให้ความสำคัญ ให้กำลังใจ เพราะมันทำให้เขารู้สึกว่าถูกมองเห็น และคนในทีมของคุณก็จะทุ่มเททำสิ่งต่างๆเพื่อคุณ เพราะเขารู้สึกว่าเขานั้นมีค่า 17. กล้ายอมรับว่าคุณไม่ได้เก่ง คุณไม่ได้รู้ไปซะทุกเรื่อง ความจริงใจนั้นมันน่าเชื่อถือกว่าความเก่งปลอมๆ การพูดว่าคุณไม่แน่ใจ มันย่อมดีกว่าการแกล้งรู้ บางครั้งมันทำให้เกิดการหาทางออกร่วมกัน หรือทำให้คุณเห็นว่าใครในทีมที่มีความสามารถมีความรู้ที่ขาดไปนั้นด้วย หลังจากที่คุณฟังคลิปนี้จบ ลองเลือกมาสักหนึ่งคนนะครับ ว่าใครในทีมที่คุณอยากจะขอบคุณเขา ไปบอกเขา ขอบคุณเขาที่อยู่ร่วมกัน ขอบคุณเขาที่ทำเต็มที่ เพราะความจริงใจ ความเชื่อใจ การมองเห็น การรู้คุณค่า มันจะทำให้ทีมนั้นเกิดความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้น และจะช่วยกันเดินไปข้างหน้า ทำให้ทีมเราเติบโตได้ครับ การเป็นผู้นำของเรานั้น มันอาจจะไม่ได้เก่ง ไม่ได้สมบูรณ์แบบไปซะทุกด้าน แต่ขอให้เราใช้ความจริงใจ ไม่ทอดทิ้งเขา ปกป้องเขา รับฟังความคิดเห็นที่แตกต่าง เพราะความต่างนี่เองที่มันจะทำให้เกิดการพัฒนาไปข้างหน้าด้วยกันได้ครับ ก็เป็นกำลังใจให้คุณนะครับ ที่ในอนาคตอาจจะเป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่ก็ได้ บ๊ายบายครับ ผม ToeyChanin ครับ ขอบคุณที่ไม่หยุดพัฒนาตัวเองกันนะครับ